เปิดเองได้ปิด ปิด เออเปิด เออ เปิดได้ปิดได้ไง เออเปิด
ไฟ
ปิดไฟโอ้
ระเบิด
เปิดไฟเหรอคะ
ระเบิด
เนี่ยเปิดแล้วนี่ไงคะ นี่ไง บุย
เอ๊
ตูเช่ ให้มันหมุนหมุนแล้วตูเช่ แล้วที่เขาก็ปล่อยมือสิคะปล่อยมือค่ะ ปล่อยมือค่ะ เออตูเช่